สวัสดีค่ะ พบกับ Aom Diary นะคะ วันนี้ออมจะมาบอกวิธีการล้างมือ ทำไมต้องบอกวิธีการล้างมือ เพราะว่าตอนนี้รัฐรณรงค์ให้กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือเพื่อป้องกันโควิด-19 นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าในการล้างมือของเราแต่ละครั้งนั้นน่ะ เราได้ล้างครบทุกส่วนของมือเราจริงๆ ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้อะ เราก็เห็นมีฟองถูๆเราก็โอเคใช่ไหม แต่วันนี้ออมจะสาธิตการล้างมือใน 7 ขั้นตอน ของการล้างมือให้ดูกัน วันนี้ออมจะสวมถุงมือแบบนี้นะคะ โอเคนะ และออมจะใช้สีแทน สบู่หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดฟอง เนาะ มา ปึ๊บ เราก็เทสบู่ใส่มือแบบนี้ถูกไหมคะ ปกติเนาะ เราก็เทสบู่ใส่มือแบบนี้ปกติ สิ่งแรกที่เราทำคือการถูมือ ถูมือ เสร็จแล้ว ขั้นที่2ถูง่ามนิ้ว ถูง่ามนิ้วนะคะ ง่ามนิ้วนะ แป๊บนึงนะ โอเค โอเค ขั้นที่2ถูง่ามนิ้ว ขั้นที่3ถูหลังมือ นี่คือขั้นที่3เราจะเห็นว่าบางข้อนิ้วอย่างเงี้ยยังไม่โดน เราก็จะถู ข้อนิ้วแบบนี้คือขั้นที่4ข้อนิ้วทั่วไปแล้ว เห็นนิ้วโป้งไหม นี่คือขั้นที่5ขั้นที่5ขั้นที่6คือปลายนิ้ว วนเลยจ้า กับฝ่ามือตัวเองเนี่ยแหละ ปลายนิ้วในซอกเล็บในเล็บนี้นะคะ อ้าว ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นที่7คือข้อมือค่ะ นี่เลย แบบนี้ เห็นไหม อ้าว อุ้ย ขอโทษค่ะ ทบทวนกันอีกสักรอบ นะ อ้าว เท ขออนุญาตเทนะ ขั้นที่หนึ่ง มือ ฝ่ามือก่อนนะคะ ขั้นที่สอง ง่ามนิ้ว ขั้นที่สาม หลังมือ หลังมือ สี่ ข้อนิ้ว ห้า นิ้วโป้งเรา พอข้อนิ้วทั้งสี่ไปแล้วไง อันนี้คือข้อนิ้วที่ห้านะ หก ปลาย เจ็ด ข้อมือ เห็นไหม เห็นไหม แค่นี้เอง กับ 7 ขั้นตอนง่ายๆ ในการล้างมือให้สะอาด แค่นี้มือของเพื่อนๆ ก็จะถูกชำระล้างได้ทุกสัดส่วน ทั้งปลายนิ้วข้อมือต่างๆ อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วย แล้วก็ ไม่ได้อยากให้ทุกคนเป็นโรคนี้ อยากให้พ้นวิกฤตนี้ไวๆ เราก็ต้องช่วยป้องกันตัวเองกันนะคะ ยังไงก็ออกไปก่อนละ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ